จากที่เราได้เรียนรู้วิธีการใช้ EasyEDA ไปในคลิปก่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่ม library หรือว่า add component เข้ามา หรือว่าการย้ายตำแหน่ง component ต่างๆ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้ Wiring tool เพื่อเป็นการต่อสายหรือเชื่อมขาสัญญาณต่างๆ เข้าด้วยกันจาก IC เบอร์ต่างๆ เข้าไปหา connector หรือว่าจาก IC ไปหา IC ด้วยกันจาก IC ไปหาตัวต้านทานเบอร์ต่างๆ โดยที่เราจะมาเชื่อมต่อขาสัญญาณต่างๆ อ้างอิงด้วยตัว schematic ของทาง Arduino นะครับ แล้วก็จะใช้ component ที่มีทั้งหมดในภาพนี้นะครับ เท่านั้น เพื่อเป็นการลดระยะเวลาในการทำตัว PCB นะครับ เนื่องจากว่าในการเรียนรู้ของเราเนี่ย เราจะสนใจแค่วิธีการใช้ตัว EasyEDA เท่านั้น งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูที่ตัว schematic ของ Arduino ตัว schematic ของ Arduino เนี่ยเขาบอกไว้ว่าเจ้าตัว ATmega 328 ชุดนี้นะครับ มันมีการต่อเจ้าตัว Xtail หรือว่าตัวคริสตัลกำเนิดสัญญาณเอาไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลากเส้นเชื่อมต่อสายสัญญาณให้มันเป็นเหมือนกันในแบบนี้นะครับ โดยที่วิธีการเชื่อมต่อขาสัญญาณเนี่ยมันทำได้หลากหลายแบบมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากแบบที่ 1 ก็คือการใช้ตัวเครื่องมือที่ชื่อว่า Y นะครับ หรือว่าเราจะกดปุ่ม W โดยที่วิธีการต่อเนี่ยเราจะต่อเจ้าตัว Xtail นะครับ 1 ขาตัวนี้นะฮะ ต่อไปที่ขา 9 แล้วก็อีก 1 อันนะครับ ต่อจากอีก 1 ขานะครับ ต่อไปที่ขา 10 แบบนี้ โดยที่เราสามารถใช้คีย์ลัดคำสั่ง Y นะครับ โดยที่กดปุ่ม W แบบนี้นะครับ พอกดปั๊บก็จะมีเคอร์เซอร์ขึ้นมาเป็นแบบนี้ ให้เราคลิกไปที่ขาของอุปกรณ์นั้นๆนะครับ แล้วก็ลากไปนะครับ อันนี้จะเป็นการเชื่อมต่อตัว Xtail ไปยังตัว Capacitor นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เชื่อมต่อตัว Capacitor อีกขาหนึ่งไว้ที่สายกาวขากาวนะครับ แบบนี้ ซึ่งถ้ามีการลากเส้น Y คร่อมกันแล้วเกิดจุดตัดแบบนี้กลมๆสีแดง แสดงว่าตัว Y 2 ตัวนั้นนะครับ มีการเชื่อมต่อเข้าหากันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราลากอีกหนึ่งเส้นโดยที่ผ่านกันแบบนี้ แล้วไม่มีจุดตัดสีแดงๆแบบนี้ แสดงว่า Y เส้นนี้นะครับกับ Y เส้นนี้นะครับไม่ได้เชื่อมต่อกันโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลบตรงนี้นะครับ คราวนี้นะครับเรายังสามารถเชื่อมต่อ Y ได้อีกหนึ่งวิธีนะครับ โดยการที่เราลาก component นะครับ ก็คือลากจุดนี้ที่เป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ ไปชนกัน ผมจะทำให้ดูในลักษณะนี้นะครับ ลากขากาวไปติดกับตัว capacitor แล้วก็ปล่อยนะครับหนึ่งทีพอปล่อยปั๊บ เราลองลากออกมาใหม่นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีตัว Y สีเขียวนะครับขึ้นมานะครับ แสดงว่ามันเชื่อมต่อกันนะครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือวิธีแรกที่เราใช้ในการเชื่อมต่อ ก็เราจะเชื่อมต่อในส่วนของตัวที่เป็นXtail ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเชื่อมต่อเข้าขา 9 ขา 10 ตรงนี้นะครับ คราวนี้ตัวต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เชื่อมต่อเจ้าตัวขาอนาล็อกแบบนี้นะครับ AD0 จนถึง AD5 โดยที่ AD0 จนถึง AD5 เนี่ยมันจะต่ออยู่กับพอร์ต PC0 จนถึง PC5 นะครับ ซึ่งอันนี้เราจะใช้เป็นตัว 6 pin นะครับ วิธีการก็คือผมจะใช้เป็นตัว H1 นะฮะในการเชื่อมต่อ โดยเทคนิคนี้นะครับจะเป็นการเทคนิคใช้ Net Label ในการเชื่อมต่อนะครับ ขั้นตอนแรกครับเราต้องสร้าง wire สีเขียวขึ้นมาก่อนนะครับ แบบนี้นะครับสร้างให้ครบเลย ซึ่งพอผมสร้างได้ 2 อันเนี่ยผมจะใช้เทคนิคในการ Copy นะครับ ก็คือเลือก 2 อันนะครับ เลือกตัว wire สีเขียว 2 อันนะครับ แล้วกด Ctrl C จากนั้นนะครับเราก็กด Ctrl V มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็กดวาง กด Ctrl V แล้วก็ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ กดวาง คราวนี้เราไปทำเหมือนกันนะครับ กับเจ้าตัว ขา PC 0 จนถึง PC 5โอเค แบบนี้ ผมก็กด Ctrl V เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้จะได้ไว ให้มันเชื่อมต่อกันแบบนี้ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค เราได้ wire ทั้งหมดเนี่ย 6 เส้นนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี wire ตรงนี้อีก 6 เส้นนะครับ คราวนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการลาก wire สีเขียวไปแล้ว เราจะมาเชื่อมต่อ wire สีเขียวเนี่ยด้วยตัว net label โอเค เรามาเริ่มกันนะครับ โดยที่ เราไปเลือกเจ้าตัวที่เรียกว่า net label นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือว่าเรากดคีย์บอร์ดก็คือเป็นตัว N ขึ้นมา พอกดปั๊บเนี่ย มันก็จะมีรูป cursor ขึ้นมานะครับ พร้อมกับคำว่า net label 1 นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถแก้ไขชื่อ net label หรือว่าชื่อของสายไฟที่เราจะเชื่อมต่อได้ ยกตัวอย่างเช่น ในเคสนี้นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า ADC0 นะครับให้เรากดแท็บ1ครั้งนะครับ พอกดแท็บปั๊บเนี่ย มันจะขึ้นหน้าต่าง property ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถไปเลือก net label เก่าที่เคยสร้างเอาไว้ได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันจะมี 2 ตัวก็คือมีบวก 5 โวลต์นะครับ ด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ และอีกอันนึงก็คือเป็น ground นะครับ ซึ่งผมก็สร้างไว้ทางด้านซ้ายนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่พอใจเราจะเพิ่มเองให้เราพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ADC0 enter เข้าไป ก็จะได้เป็น ADC0 ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่ง เจ้าตัว net label เนี่ย ถ้าเราวางไว้ข้างนอกแบบนี้นะครับ มันจะมีเครื่องหมายเป็น cursor กากบาทอยู่ตรงกลางเนาะ ซึ่งไอจุดตรงกลางนี้นะครับ ถ้ามันวางอยู่บน Y เส้นไหน แสดงว่า Y เส้นนั้นนะครับจะมีชื่อ net label นะครับหรือว่าชื่อสายเนี่ยเป็นชื่อนี้นะครับผมจะเอาไปวางไว้บนขา PC0 นะครับหรือว่าขา AD0 แบบนี้นะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำต่อกันให้ครบจนถึง ADC 5 นะครับเราก็กด net label ขึ้นมาอีกที จะเห็นว่า เราจะได้ ADC 1 ขึ้นมา โดยทาง EasyEDA เนี่ยจะเป็นคนเจนตัวเลขให้เราด้านท้ายเองนะครับ ก็จะเรียงไปเรื่อยนะครับเป็น ADC 1 ADC 2 ADC 3 ADC 4 ADC 5 นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะพอใจ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ net label ที่เป็นข้อความล้วนๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น AAA แบบนี้นะครับ ถ้าเราวางไปปั๊บ มันก็ยังเป็น AAA อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็นี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับ ซึ่งต่อมานะครับเราทำการ บอกไปแล้วนะครับว่าแต่ละสายไฟเนี่ยมันมีชื่อว่าอะไรนะครับ ผมจะทำการ Copy ตัวนี้เลยนะครับ ทั้งหมดเลย ADC 0 จนถึง ADC 5 นะครับ แล้วก็ผมจะเอาไปวางนะตรงนี้นะครับที่ตัว header 1 แบบนี้ โอเค ก็คือจะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่า ADC 0 ของ IC รหัส U0 นะครับ ก็คือ ATmega 328 เนี่ย มันเชื่อมต่ออยู่กับขาที่ 6 ของตัว header 1 หรือ H1 นะครับ ก็จะเชื่อมต่อเรียงกันไปแบบนี้นะครับ ADC 0 1 2 3 ลักษณะแบบนี้ หรือถ้าใครต้องการกลับนะครับ หรือสลับก็คือลากได้เลยนะครับ เปลี่ยนจาก ADC 5 มาเป็น ADC 4 อะไรแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ผมจะขอเอาไว้เป็นเหมือนเดิมแบบนี้นะครับคราวนี้ตัวต่อมาครับ เราไปดูเพิ่มเติม ตัวต่อไปจะเป็นIO ตรงนี้แล้วกันนะครับ IO 0 จนถึง IO 7 นะครับ ก็ IO เนี่ยจะอยู่ที่พอร์ต PD 0 จนถึง PD 7ผมก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับผมจะ Copy ไปดีกว่าเพื่อความเร็วนะครับ พอ Copy ก็วางได้เลยนะครับ ซึ่งการวางนี้ก็ตามสะดวกเลยนะครับ ตามความถนัดการใช้เมาส์ของแต่ละคนนะครับ แบบนี้ผมก็ Copy ไปอีกทีหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ PD นะครับ PD จะอยู่ด้านซ้าย PD อยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คอีกทีนะครับ จะอยู่ที่ PD 0 จนถึง PD 7 นะครับ โอเค คราวนี้ผมจะขออนุญาต move อะไรบางอย่างออกไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันทำงานได้ง่ายนะครับ แบบนี้ ตัว y นะครับ เราสามารถทำการโยกย้ายนะครับ หรือขยับตำแหน่งพวกนี้ได้นะครับ โดยที่เราคลิกไปที่ y ที่เราต้องการขยับ แล้วก็เลื่อนมันได้แบบนี้นะครับ โอเค ผมก็จะมาวาง y แบบนี้ ใช้ลักษณะแบบนี้นะครับ PD 0นะครับจนถึง อันนี้ PD 0จนถึง PD 4นะครับ ต่อมาครับ จะเป็น PD 567จะอยู่ด้านล่างนี่นะครับ PD 567แบบนี้โอเค คราวนี้ต่อมาครับจะเป็นขา ตัวนี้นะครับจะเป็น ดิจิตอลตั้งแต่8ถึง13นะครับซึ่ง8ถึง13เนี่ยจะใช้เป็น PB 0จนถึง PB 5นะครับ ซึ่งผมก็ขออนุญาตก๊อปไปเหมือนกันนะครับ PB 0อยู่ตรงนี้นะครับ PB 0แล้วก็ จนถึง PB 5เนี่ย0 PB 1 2 3 4 5นะครับ จะเป็นแบบนี้โอเคเรียบร้อยนะครับ เราได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ ใส่ตัว net label กันนะครับซึ่ง net label เดี๋ยวผมขอตั้งชื่อตามนี้เลยนะครับ IO 0จนถึง IO 9นะครับซึ่งต่อไปมันจะมี SS นะครับกับพวก MOSI นะครับ MISO SCK พวกนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตั้งเป็น IO ก่อนนะครับ IO 0นะครับ IO 0จะอยู่ที่ขา PB 0นะครับ IO 0 IO 1 2 3 4 5 6 7นะครับ คราวนี้ต่อไปไปดูเช็คอีกทีนะครับตัว PB 8ตัว PB 0จะPB 0จะเป็น IO 8นะครับPB 0เป็น IO 8นะครับ9นะครับ เราจะมีแค่8กับ9นะครับเดี๋ยว ตัว PB 2 PB 3 PB 4เดี๋ยวเราจะตั้งชื่ออีกชื่อหนึ่งเป็น SS นะครับ MOSI แล้วก็ MISO แล้วก็ SCK นะครับเนื่องจากว่ามันจะต้องเชื่อมต่อกับตัว ISCP pin แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งชื่อกันใหม่นะครับเป็น SS นะครับ ตามด้วย MOSI นะครับ MOSI นะครับขาพวกนี้นะครับอาจจะต้องไปหาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวก SPI อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะไม่ได้สอนลงรายละเอียดลึกนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์เนาะ แล้วก็ SCK นะครับ แบบนี้ โอเค คราวนี้ผมจะเพิ่มเติมในส่วนของตัวขา ground นะครับก็สามารถใช้ลักษณะเดียวกันนะครับเป็น net label ที่ชื่อว่า ground ได้ สำหรับใครที่ไม่ทันนะครับลอง slow down นะครับตัวคลิปผมแล้วก็ลองสังเกตพวก command นะครับ command ด้านซ้ายที่ผมกด จะเห็นว่ามันมีการกดคีย์บอร์ดต่างๆนะครับ คราวนี้ต่อไปครับจะเป็น ground ฝั่งนี้เนาะก็ใช้ ground เหมือนกันนะครับโอเค แล้วก็ VCC ตัวนี้จะต่อเป็น5โวลต์นะครับก็มาเลือกตรงนี้เป็น5โวลต์ได้เลย เห็นไหมฮะ เดี๋ยวขออนุญาตดูว่า A left กับ AVCC นะครับเขาต่อเป็นอะไรไว้ A left ต่อ A left นะครับ แล้วก็ AVCC ก็จะต่อ AVCC เอาต่อตัวบวก 5 โวลต์เอาไว้เหมือนกัน ขออนุญาตต่อเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบวก 5 โวลต์ โอเค เดี๋ยวนี้ผมจะต่อเป็น A left เอาไว้นะครับ AREF โอเค ตอนนี้ก็คือในฝั่งของตัว U1 เนี่ยต่อไว้ครบหมดแล้วเนาะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ คราวนี้ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตรงนี้ใหม่นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็น IO ตั้งแต่ 1 2 3 4 นะครับ จนถึง 7 นะครับ ผมก็ก๊อปมาวางแบบนี้เลย แล้วก็ 5 6 7 นะครับ ขยับขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็ 8 9 10 แบบนี้นะครับ แล้วก็วางแบบนี้ โอเค 8 นะครับ 9 10 แบบนี้ เดี๋ยววางสลับกันนิดนึง S S I O นะครับ M O S I S C K นะครับ ตัวนี้ใช้ โอเค ถูกต้องนะครับ แล้วซึ่งอีก 2 ขานะครับ มันจะเป็น ground กับ A left เนาะ ก็อันนี้ก็จะใส่ ground ไปได้เลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ A left นะครับ โอเค แบบนี้ โอเค เรียบร้อย คราวนี้ตัวต่อมานะครับ header 2 น่าจะยังมีเหลืออยู่อีกนะครับ ก็เราก็สร้างให้ครบเนาะ สร้าง y ให้ครบไปเลยนะครับ แบบนี้ ซึ่งตัว head 2 header 2 เนี่ย จะเป็นตัว power แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น reset 33 โวลต์นะครับ บวก 5 กาว V in เนาะ ซึ่งผมขออนุญาตต่อแค่ขา 5 โวลต์กับขากาวนะครับ เพราะว่าขาที่เหลือเนี่ยไม่ได้ต่อ ขออนุญาตต่อแค่ 5 โวลต์กาวแล้วก็ reset นะครับ เนื่องจากว่า 3.3 โวลต์กับ V in เนี่ยเราไม่มีแล้วเราไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวอนุญาตต่อให้เหมือนกันนะครับ ก็คือ reset เว้นเว้นแล้วก็เป็น 5 โวลต์นะครับ โอเค reset แบบนี้นะครับ แล้วก็บวก 5 นะครับ เว้นก่อนบวก 5 แล้วก็กาวนะครับ แบบนี้กาวจะใช้ 2 ช่องนะครับ ช่องที่เหลืออันนี้ไม่ได้ใช้เนาะ คราวนี้ขา reset คือขาไหนนะครับ เรายังไม่มีขา reset เนาะ ขา reset เนี่ยมันจะเป็นขาตัวนี้ครับ ที่เราทำเอาไว้ต่อ pull up ตรงนี้เอาไว้ เราสามารถเพิ่มแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเรามีการต่อเชื่อมต่อแบบนี้เอาไว้อยู่แล้วนะครับ ให้เราเพิ่มลักษณะแบบนี้เอาไว้ครับ ก็คือไปลาก wire เพิ่มขึ้นมานะครับ แบบนี้ คลิกตรงนี้แล้วก็คลิกไปแปะไว้ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันเชื่อมต่อกัน แล้วเราเอาขา reset เอา net label reset เนี่ยไปวางไว้ เพื่อเป็นการบอกว่า wire ตรงนี้นะครับ มันคือ wire ที่ชื่อว่า reset ก็แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเหลือตัว H5 นะครับ H5 เดี๋ยวไปดู reference ตัวนี้นะครับ H5 นะครับ ขาที่ 2 ต่อบวก 5 แบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่แบบนี้นะครับ บวก 5ต่อลักษณะแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลากไป ก็คือขา 1 ขา 1 ต่อกับ MISO นะครับ แบบนี้ผมขอลากแบบนี้นะครับ ขา 1 ต่อกับ MISO ขาที่ 3 ต่อกับ SCK นะครับ ขา 3 ต่อกับ SCK นะครับ ขาที่ 5 นะครับ ต่อกับ Reset นะครับ ขาที่ 5 ต่อกับ Reset ผมก็ไปต่อฝั่งนี้เลย Reset ขาที่ 2 ต่อบวกนะครับ ขาที่ 4 ต่อ MOSI นะครับ MOSI แบบนี้ ขาที่ 2 ต่อบวก 5 โวลต์นะครับ ขานี้ต่อกราว โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับในเฟสนี้ก็จบการสอน wiring ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ การ wiring สำหรับการทำ schematic เนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาสอนวิธีการใช้เครื่องมือที่ช่วยในการตรวจสอบความถูกต้องของ schematic เราเบื้องต้นได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ